แต่ผมเชื่อว่าไอ้สองคู่นี้มันจะมีเที่ยวสามแน่นอนเพราะว่าไม่อยากทรมานคนร่องน้ำแดงเอาไว้เรือนี้บาดาลชาติบาดาลร่องน้ำแดงร่องน้ำเงินตามมือคุณเดชไม่หมดไม่เบียดไฟแดงแซงมาไฟแดงแซงมาจะแซงได้ไม่ได้ถ้าอย่างนี้แล้วก็เอาไว้แววเหมือนชาละวันเอาละไว้แววมาว่าน่าจะมีสามเที่ยวน่าจะมีน้ำสามไม่ว่าคุณเดชไม่เสียทางแล้วคุณเดชไม่เสียทางแล้วเว้ยชาติบาดาลไม่ยังไงชาติบาดาลมาอยู่ร่องน้ำแดงทำท่าจะได้ลงไปชาติบาดาลจะขับแล้วชาติบาดาลจะขับแล้วจะแซงแซงได้ไม่ได้ไม่รู้รู้ว่าคุณเดชหมดไม่หมดไม่หมดหมดไม่หมดคุณเดชไม่ตามติดติดตามทันไม่ทันชาติบาดาลเจ้ากี้เนี่ยเปรียบเป็นคนการชาติบาดาลที่ชาติบาดาลที่คุณเดชที่คุณเดชที่ชาติบาดาลที่เข้า เส้นชัย
ครับกรรมการผู้ทรงเกียรติไม่รอช้า ตัดสินได้เรือล่องน้ำ
แดง
ชาติบาดาลเป็นเรือชนะ
โอ้
ชาติบาดาลเป็นเรือชนะครับพี่น้อง
ผมไม่อยากหันหน้าไปมอง